สวัสดี เอฟ ซี นะครับ อันนี้จะเป็น กล้องวงจร ของ tapo นะครับ รุ่น C สองร้อย C เห็นไหม C สองร้อย C มันไม่มีขายึดมาให้นะครับ อันนี้ก็ช่างกำลังติดตั้งอยู่ มันไม่มีขายึดมาให้เราก็ต้องอ่ายึดด้วยแบบนี้ ยึดด้วยน็อตนะครับ อ่า ต้องไปหาน็อตเนี่ยหัวน็อตที่มันใหญ่ๆหน่อยน็อตสกรูขาวแบบนี้เห็นไหม น็อตสกรูขาวแบบนี้อ่าพอดีขันเข้าไปนะครับ แล้วก็ เรามาดูตรงกล้องตรงนี้ มันจะมีเหมือนให้เหมือนเราแขวนรูปอะ เหมือนเราแขวนรูปเลย เมื่อเรา ได้น็อตเจาะลงไปแล้ว แล้วก็ ใส่ใส่ตัวนี้ลงไปแล้วก็ขยับชึกนะครับ มันจะเหมือนการแขวนรูปเลยแล้วไม่ต้องกลัวนะมันจะไม่ต้องกลัวว่าใครจะเจาะเบี้ยวนะ ในกล่องอ่ะมีแบบมาให้ สามารถเอากระดาษในกล่องอ่ะแปะมาให้ แล้วก็เจาะรูอ่าเจาะน็อตไปเลยนะครับ มันจะมีแบบมาให้ เพราะเพราะฉะนั้นตรงนะครับ เหมือนเราแขวนรูปเลยเนี่ยเห็นไหม ไม่ต้องกลัวแล้วว่า ไม่ต้องไปซื้อขายยืดอะเราซื้อกล่องแบบนี้ เราจะใส่ติดตั้งกับกล่องแบบนี้เห็นไหม ไอ้จะเป็นติดตั้งกับกล่องไปเลยสวยงามเก็บสายไฟไว้ข้างในเนี่ยเห็นไหมอะแดปตรงอะแดปเตอร์โผล่มาเสียบสายได้เลยประมาณนี้ ก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับว่า ไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะไม่มีขายึดนะ เราเหมือนแขวนรูปภาพเลยเห็นไหม วิธีใส่ก็คือเนี่ย เวลาเราใส่เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะดันขึ้นหรือดันลงก็ได้ มันก็จะเข้าล็อกของมันใส่เหมือนแขวนรูปภาพเลย ประมาณนี้แหละถ้าชอบคลิปนี้ยังไงลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ